ซีรี่ย์โดนบอสกระทืบ อี พี สอง
ข้ามิได้ติดค้างสิ่งใดกับเจ้านะเจได เลิกสั่งได้แล้ว ข้าจะไปเล่นอเวนเจอร์เอต่อเนี่ย
เปลี่ยนคำ
ทำเปลี่ยนไม่ได้ครับผม หากท่านต้องการความรู้นั้นจากข้า เจ้าก็คงจะต้องมาเอามันเองอะนะ แล้วดูกระบองมันฮะ ก็ได้ อาวุธอะไรของมึงเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห ขอโทษที่บอกว่าง่าย <laughs> เออโอเคฮะ อืม หลบ อมิตาพุทธครับผม
One hour later.
เจอมาถึงเจอกวนประสาทก่อนเลยครับผม
Not bad. Yes. More.
ยังไง ยังไง เอ้ย เฟสนี้แหละ ตัวกวนประสาทเลยฮะ อันดับหนึ่ง อืม พลาดไป
Hit me.
You shall trouble us no longer.
เอาวะ เย็ดเคของจริง ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เจได จงมอบความตายเยี่ยงนักรบให้แก่ข้าเดี๋ยวนี้ บัดนี้อย่าบอกนะจะมีเฟสสาม เออ ไม่ โอเค เอาจริงเหรอ อืม ในที่สุดก็จัดการเรวิสได้สักที ฮัลโหล โอ้
We should go.